ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนส์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ บี เค พี และผู้เข้าแข่งขันของเราอยู่ข้างๆของผมแล้วนะครับโอ้โหสาวมั่นอารมณ์ดีคนนี้นะครับคุณหญิงแย้นนทพร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ในการดวลครั้งแรกนะฮะเลือกคุณเอนะครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยแพทย์มาเป็นการดวลรู้สึกว่าเลือกถูกหรือเลือกผิดฮะคนนี้
ค่ะ ก็ท่านเลือกไปแล้วนะมันก็ต้องถูกแล้วครับผม
อ๋อต้องถูก เป็นยังไงบ้างตอบไปแล้วสักสองข้อรู้สึกดีไหม
อ่ารู้สึกดีแต่ว่าสิ่งที่กำลังคิดในใจอยู่เนี่ยมันจะมีอะไรที่เป็นหมวดนี้อีก
อ่า ยังคิดต่อเผื่อไปก่อนเลย
ที่เมื่อกี้ที่พี่เอเปิดรายการอยู่นะในหัวแย้ไม่มีเรื่องอื่นเลยนอกจากผิด
อ่า มีแต่ อืมมีผิดอะไรบ้างใช่ไหมเอาล่ะ
ค่ะ
ตั้งสติให้ดีใจเย็นๆค่อยๆคิดนะครับเกมของเราอยู่ที่สมาธิแล้วนะฮะดูหญิงแย้นี่ต่อไปใส่อารมณ์ไปตลอดเวลา เอออันนี้เป็นปกติของคุณใช่ไหมฮะ
เป็นปกติค่ะทำอย่างนี้สมองจะแล่น
อืมเอาล่ะขอให้เล่นได้ไกลๆเลยวันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับหญิงแย้นนทพร ยังอยู่ในก้าวแรกสู่เงินล้านนะครับของคุณหญิงแย้นนทพรนะครับส่วนคุณเอนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาดวลกันต่อเลยครับคำถามต่อไปเป็นของคุณเอ ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่ใช่คนที่ต้องการ
ผิดคนค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่หญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ แปลกไปจากที่เคยเห็น
ผิดตาค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเอยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แปลกไปจากกลิ่นที่คุ้นเคย
ผิดกลิ่นค่ะ
ถูกต้องครับ มาทางหญิงแย้กันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ผิดจากคนที่ตนเจาะจง
ผิดฉันผิดมัน
ไม่ใช่ครับ
ผิดตันผิดกัน
ไม่ใช่ครับ ผิดจากคนที่ตนเจาะจง
ผ่าน
ผ่านครับกลับมาที่คุณเอครับผิดจากคนที่ตนเจาะจง
ผิดตัวค่ะ
ถูกต้องครับ
เป็นไงฮะ
หายไปแล้วหนึ่งผ่านค่ะ
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับคุณหญิงแย้
ไม่รู้ว่าลนอ่ะ
คิดได้ป่ะเมื่อกี้
งงเลยผิดจากคนที่ตนเจาะจงผิดฉันก็ไม่มีเออผิดตันนี่ไม่ไม่รู้อะไรคือเกือบแล้วนะผิดตันเนี่ยมันต้องเป็นตัวสิเออผิดตัว
อะไรของแย่เนี่ย
เอาละสิ
สติมาปัญญาเกิด
เอาละ
สติเตลิดไม่เกิดปัญญา
และตอนนี้สติอยู่ไหนครับ
ไปไหนแล้ว
หาไม่เจอเลยเอาละสิ
ไปไหนเราไม่รู้
ใจเย็นๆใช้สิทธิ์ตัวช่วยในการผ่านไปแล้วหนึ่งครั้งและคุณเอตอบได้คำถามต่อไปยังอยู่ที่หญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ อาการที่ปลาหายใจไม่สะดวกเมื่อปล่อยลงไปในแหล่งน้ำที่แปลกไป
ผิดน้ำ
ถูกต้องครับ กลับมาได้แล้วตอนนี้ นะครับกลับมาที่คุณเอครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผิดจารีตประเพณีมักใช้ในทางชู้สาว
ผิด ผิดคู่ผิด
ไม่ใช่ครับผิดจารีตประเพณีมักใช้ในทางชู้สาว
ผิดอะไรอะ
นึกอะไรนะพูดออกมาครับ
ผิดใจผิดดิ
หมดเวลาครับโอ้โห
ทำไมไม่ผ่าน
ตื่นเต้นอะ
คุณเอบอกไม่รู้
ได้ค่ะ
อ้าวคุณหญิงแย้ตอบได้ไหม
ผิดผี
ถูกต้อง
ตื่นเต้น
เคยรู้จักคำนี้ไหมเคยได้ยินคำนี้
รู้จักค่ะแต่ไม่เคยประพฤติผิดอย่างนั้น
อ๋อ
จริงเหรอฮะ
อันนี้ถามคุณแมนดีกว่าคุณแมนฮะรู้จักคำนี้ไหมฮะ
ไม่ค่อยถนัดเลยครับ
แสดงว่าเคยทำแล้วก็เลยรู้ตัวว่าไม่ถนัด
เออใช่ครับใช่
เฮ้ย
เอาละครับและผู้ชนะในการดวลครั้งแรกได้แก่คุณหญิงแย้นนทพร คุณเอมีอะไรอยากจะบอกคุณหญิงแย้ไหมครับ
ก็สู้ต่อไปนะคะพี่หญิงแย้
จ้า
อ่าสู้ต่อ
รักนะคะ
อ่าคุณหญิงแย้มีอะไรอยากจะบอกคุณเอไหมครับ
กลับไปเป็นผู้ช่วยแพทย์เหมือนเดิมดีกว่านะคะ
เสียงหัวเราะคุณแบบจริงใจมากเลย
ก็ออกจากวงการไปแล้วไงแต่เขาอยู่วงการต่อก็อยู่ต่อไป
อ๋อ อ๋อเสียงคุณดูแบบเยาะเย้ยเขาเหลือเกินเพราะเขากำลังจะตกลงไปแล้ว
ไม่
คุณเอครับตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนเรากำลังเข็นคนไข้
ใช่ค่ะ
เข้าไปในห้อง
ดับจิตค่ะ
อย่างนั้นเลยมือเราเย็นไหมห้องนี้
เย็นค่ะ
เย็นเลยโอ้โหเหมือนกับคุณเอตอนนี้เลยหายใจลึกๆครับคุณเอแพทย์มารับคุณแล้ว แพทย์มารับคุณแล้ว แพทย์มารับคุณแล้วคุณแล้ว มาดูกันครับว่าเสียไปหนึ่งตัวช่วยจะได้เงินสะสมกลับมาเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท
สี่หมื่น
หนึ่งร้อยบาท เสียไปหนึ่งตัวช่วยได้กลับมาหนึ่งร้อยบาทสะสมเอาไว้นะฮะเลือกถูกคนจริงๆเอาล่ะสิเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเก้าท่านแล้วครับตอนนี้หญิงแย้มองไปรอบๆเลยคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่สองของคุณครับ
ขอเลือกหมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขเก้านะครับ คุณแซมมี่ใช่ไหมครับอ่าคุณแซมมี่
สวัสดีค่ะซันนี่ศิรพัฒน์สอนอัธยากรค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ Miss International Queen ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ
โอ้โหพอแนะนำตัวไปมีเสียงโอ้จากคุณแมนทำไมฮะ
เรดาร์พัง เรดาร์ผมพังครับ
ทำไม
ผมนึกว่าน้องเขาเป็นสุภาพสตรีครับ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แย่ขนาดนี้ผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะ
สวยมาก ตกใจคือเขาไม่ได้พูดเลยนี่ยืนข้างๆกันคือไม่ได้คุยกับเขา
เออ นี่ผมเล็งเขาเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามา
เราก็คิดว่าเฮ้ยเขาน่ารักมากเป็นผู้หญิงแบบใส่ซอฟต์ๆหวานๆ
เอวบางร่างเล็กมาก
เออและคิดยังไงให้จิ๊บมายืนหลุมข้างๆเขา
ทำไมสวยได้ขนาดนี้อะคะ
เออ
สวยมากอะ
เพราะว่ารู้จักอยู่แล้ว
เออ เอวบางล่างน้อยนั่งดีกว่าเรา
ใช่ใช่ไหมเราเจอกัน
เคยเจอคุณแม่บ่อยค่ะ เคยเจองานรับรางวัลด้วยใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออ
เด็ก
อ๋อนี่เคยเคยเจอกันมาก่อน
ใช่เคยเจอมาก่อนก็เลยเลือกเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสวยสุดในนี้แหละ
เลยเลือกเขาเลย อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเถียงเหรอเถียงป้าเถียงป้า
อ้าว
ๆพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แย้ทำไมแย้มองข้ามพี่แมนไปอย่างนี้
ใช่พี่ก็สวยนะ Come on
นี่ไม่เกรงใจของแท้กันบ้างเลยฮะ
นี่ถึงขนาดต้องลุกขึ้นมาแล้วทำหน้าน้ำตาคลอใส่
โอ้โหอะคุณแซมมี่มีอะไรอยากจะบอกคุณหญิงแย้ไหมฮะเขาเลือกคุณมาเป็นการดวลครั้งที่สอง
ก็อยากจะบอกพี่หญิงแย้ว่านางพญาสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอกค่ะ
มาเต็มสเต็มเซลล์
นางพญาเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้แย้โสดแย้เป็นนางสาวพญา
โอ้โห อ๋อมีอีกขั้นหนึ่งอ๋อเอาล่ะเลือกมาแล้วและนี่คือการดวลครั้งที่สองของคุณหญิงแย้และคุณแซมมี่ใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
พี่จะบอกแซมมี่ว่าความจริงมิสทิฟฟานี่เนี่ยแซมมี่ก็ไม่น่าเป็น ดาราก็เป็นไม่ได้เป็นได้อยู่อย่างเดียวครับ
ต้องเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
เป็นของพี่ครับ
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์ โคโรล่าอัลติส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งที่สองของคุณหญิงแย้นนทพรกับคุณแซมมี่นักสู้จากทางบ้านแมนมีอะไรอยากจะให้กำลังใจใครไหมครับ
คือหญิงแย้ก็น้องสาวแต่อยากจะให้กำลังใจแซมมี่มากกว่าจะบอกพี่จะบอกแซมมี่ว่าความจริงมิสทิฟฟานี่เนี่ยแซมมี่ก็ไม่น่าเป็น ดาราก็เป็นไม่ได้เป็นได้อยู่อย่างเดียวครับ
ต้องเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
เป็นของพี่ครับ ผมการแสดงครับ
ค่ะมันคือการแสดงใช่ไหมเหมือนทุกวันนี้ก็ทำการแสดงอยู่ใช่ไหมยา ยาก็ทำการแสดงฮะ
แซมมี่ดูเขินคุณแมนมากนะฮะเจอมุกนี้เข้าไปเขินเลย
แซมมี่มีแฟนยังครับถามจริง
แฟนไม่มีค่ะพี่
โอเค ตอบมากเลยนะหล่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเหมือนดูเหมือนมีให้คิดต่อ
แฟนไม่มีแต่
แต่มีอะไรคะ
มีคนรักค่ะ
ส่วนมากคนที่ตอบอย่างนี้จะไม่ค่อยเจ้าชู้ครับดูออกดูเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
เอาล่ะเอาเรากลับเข้าสู่การแข่งขันดีกว่าเดี๋ยวจะลึกไปกว่านี้เอาล่ะตั้งสติให้ดีทั้งสองคนและนี่คือก้าวที่สองสู่เงินล้านของคุณหญิงแย้นนทพรส่วนคุณแซมมี่นักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณแซมมี่ครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับที่ทำเป็นเส้น
สร้อยค่ะ
ถูกต้องครับสร้อยนะครับ
ก้อยค่ะ เร็วมาก
กลับมาที่หญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ สวมที่นิ้วนางข้างซ้ายแสดงการมั่นหมาย
แหวน
ถูกต้องครับ
อุ้ย
ทำไมทำไมดูหัวเราะเจือนๆก่อนจะตอบอะฮะ
ก็ชอบเครื่องประดับค่ะ
อืม
ชอบมากเลยแหวนมั่นแหวนอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ทำไมเข้าตัวหมดเลยอ่ะ
ดูดูกัดฟันเล็กน้อยเหมือนกันเวลาจะตอบนะฮะ
ไม่ได้กัดฟันค่ะตอนนี้กัดลิ้นอยู่
อ๋อ เอาล่ะตอบถูกไปแล้วนะครับกลับไปที่ทางคุณแซมมี่กันเลยยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ที่หนีบผมทำด้วยโลหะหรือพลาสติก
กิฟค่ะ
ถูกต้องครับ ที่หนีบผมทำด้วยโลหะหรือพลาสติกสำหรับบังคับผมให้อยู่ในลักษณะที่ต้องการก็คือกิฟนั่นเองนะครับกลับมาที่หญิงแย้ครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับหู
ตุ้มหูค่ะ
ถูกต้องครับตุ้มหูนะครับ กลับไปทางคุณแซมมี่ครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับลักษณะเป็นวง
กำไลค่ะ
ถูกต้องครับใช้สวมข้อมือหรือข้อเท้า แม่หมวดนี้ดูเข้าทางเลยสวยๆงามๆกลับมาที่คุณหญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับผมใช้คาดเพื่อเพิ่มสีสันและดีไซน์ให้กับทรงผม
ที่คาดผมค่ะ
ถูกต้องครับที่คาดผมครับ กลับไปทางคุณแซมมี่ครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับสำหรับกลัดสบายและเสื้อถูกต้องครับเข็มกลัดนะครับ
เข็มกลัดค่ะ
เข้าทางนางมาก
เรียกว่าเข้าทางสุภาพสตรีเลยล่ะเอาละกลับมาที่คุณหญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับสำหรับปักผมที่มุ่นเป็นจุก
นิ่มทิม ลิ่มซิม
ไม่ใช่ครับ
ชิม นิ่มหิม
เครื่องประดับสำหรับปักผมที่มุ่นเป็นจุก
อะไรวะ
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งที่สองของคุณหญิงแย้นนทพรกับคุณแซมมี่นักสู้จากทางบ้านกลับมาที่คุณหญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับสำหรับปักผมที่มุ่นเป็นจุก
นิ่มทิม ลิ่มซิม
ไม่ใช่ครับ
นิ่ม
เครื่องประดับสำหรับปักผมที่มุ่นเป็นจุก
อะไรวะปิ่น
ถูกต้องครับปิ่นนะ โอ้โห ไล่ไปเรื่อยๆเลยเครื่องประดับสำหรับปักผมที่เป็นมุ่นเป็นจุกโอ้โหไล่ไล่ไปถึงซิมมา
ลิ่มด้วยกำลังคิดอยู่ว่าไอ้ลิ่มเนี่ยเขาไว้แบบตอกตะปูทำไมเอามาปักผมได้
นั่นน่ะสิ
มุ่นแล้วงงมุ่น
แล้วซิมเหมือนกันซิมนี่คืออาม่า
ไปไปข้อต่อไป ไปเลยไปเลยไป
ไม่แต่ถือว่าเป็นคนมีความพยายามไงค่อยๆคิดไปเรื่อยๆดีกว่าเงียบๆค่อยๆไล่อะถูกแล้วนะฮะแต่เวลาเวลาไล่มาเราจะนึกเลยว่าคิดอะไรอยู่
จริงๆแล้วมันผิดที่ช้อยถ้าบอกว่าแฟนเจเจตินคือใครตอบว่า
เป็น
เห็นไหม
ง่าย
ง่ายกว่า
หรือว่าตอบเกตมณีก็ได้
อ่ะใช่อันเนี้ยได้เลย
พี่เอไม่ยอมเปลี่ยนคำถาม
ใช่พี่เอ
อันนี้ผิดที่ผมเหรอ นี่ถ้าถามอย่างนั้นแล้วเขาตอบซิมทำไงอ่ะ
อันนั้นเจเจตินที่
เออ
อันนี้ดูตกใจ
เออนั่นสิลิ่มมาโอ้โหงงเลยครอบครัวแตกแยกเลยนะฮะอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เอาล่ะโอ้โหไล่จนถูกจนได้โอ้โหแต่ว่าดูอาการเหนื่อยเลยทีเดียว
เราไปเปิดรายการใหม่เป็น Still Sleeping Thailand ดีกว่า
ใจเย็นๆยัง standing กันอยู่ตรงนี้แหละเอาล่ะตอบถูกไปแล้วนะครับคำถามต่อไปกลับไปที่คุณแซมมี่ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับมีลักษณะกลมๆเกิดจากหอยบางชนิดถูกต้องครับไข่มุกครับ กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ หินที่มีเนื้อใสสีต่างๆใช้ทำเป็นเครื่องประดับมีหัวแหวน
พลอยค่ะ
ถูกต้องครับพลอยครับ กลับมาทางคุณแซมมี่ครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อแก้วที่แข็งที่สุด
ค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้คนนี้ตอบอย่างรวดเร็วเลยชื่อแก้วที่แข็งที่สุดมีน้ำแวววาวมากกว่าพลอยอื่นๆใช้ทำเครื่องประดับนะครับก็คือเพชรนั่นเองคุณเพชรหอมดูยิ้มยิ้ม
แต่ถ้าเป็นผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดจะเป็นเพชรหอมนะคะ
ที่อะไรฮะที่แวววาว
อ๋อที่แวววาวแล้วก็ไปสงสัยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จะเป็นคุณเพชรหอมแห่งช่องเจ็ดนี่เองเอาล่ะ
แล้วถ้าหอมเพชรเป็นไงคะพี่แมน
อย่างนี้ครับ
ขอบคุณที่ส่งให้พี่แมนน้ำตาจะไหลเดี๋ยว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 
บอกว่า
เขาแค่ส่งคุณไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ คือหลุมคุณอยู่นู่นคุณกลับไปที่หลุมคุณ
จิ๊บมายืนกับพี่มา
ได้หมด
แย้
น้อง
แมนนี้เขาส่งให้ทุกมุกนี่เขาเล่นจริงหมดนะฮะ
จริงครับ
เล่นจริงเจ็บจริงคนเดียวเลยคนนี้
เวลามีน้อยพี่ผมต้องให้เป็นประโยชน์
อารมณ์บูบูผู้ชายบูบูไงคะ
ตอนแรกไหนพี่แมนบอกไม่เคยผิดผีไงคะเห็นเล่นทุกคนเลยนะคะพี่แมนค่ะ
ไม่
มาเล่นกับหนูบ้างก็ได้
สำหรับแมนนี่เขาทำเรื่องผิดจนเป็นเรื่องถูกไปแล้วตอนนี้
พี่เอก็พูดเกินไปพี่
อ๋อไม่ใช่ฮะ
อันนั้นแค่ภายนอก
ภายนอก
พี่เอคะประโยคเมื่อกี้จิ๊บรบกวนถือมีดแล้วแทงพี่แมนเลยง่ายกว่า
เอาล่ะเรียกว่าเป็นการแสดงทั้ง
การแสดงทั้งหมด
นี่คือการแสดงนะคะ
ครับ
เรื่องจริงเรารักกันมาก
รักกันครับ
เรื่องจริงพี่แมนคือซื่อสัตย์มากเป็นผู้ชายแมนมากสมชื่อเลย
ขอบคุณครับจิ๊บ
เอาล่ะกลับมาที่การแข่งขันกันต่อเลยนะครับเมื่อคุณแซมมี่ตอบถูกนะครับกลับมาทางคุณหญิงแย้ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับเครื่องประดับรูปเหลี่ยมกลมหรือรีมักทำด้วยทองคำประดับเพชรพลอย
จี้
ถูกต้องครับ
ชอบค่ะ ขอท่าอีกรอบนึง
หญิงแย้ตอบแบบนอกจากมีท่าทางยังมีเสียงหัวเราะมาด้วยข่มคุณแซมมี่เลย
ก็พยายามข่มนางอยู่นะเพราะตอนนี้นางเป็นนางพญาอยู่ไง
เอาละกลับมาทางคุณแซมมี่ครับเขาจะข่มได้หรือไม่ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับทำเป็นรูปตลับเล็กๆมีห่วงสำหรับคล้องสายสร้อยห้อยคอ
ล็อกเก็ตค่ะ
ถูกต้องครับล็อกเก็ตครับ กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ สร้อยสายสั้นที่พอดีกับลำคอ
นี่ค่ะ choker
ถูกต้องครับโอ้โห
นี่ผมไม่รู้เนี่ย
ของแสดงตัวอย่าง
มี accent ด้วยพอดีเลย
ใส่มาพอดี
ใส่มาพอดี
ใช่
การดูยังไม่จบนะครับเรียกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะครับระหว่างคุณหญิงแย้และคุณแซมมี่ใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาติดตามกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับยามาฮ่าลอรีเอโตโยต้าวีออสผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโมพลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ บี เค พี ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของท่านนะครับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับติดตามเชียร์นะครับทั้งคุณหญิงแย้และคุณแซมมี่ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
แจวับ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 
คนละคนละแช่ฮะ
พอตอบถูกนี่ลีลาเด็ดมากเลยนะคะ
ให้พี่หญิงแย้เป็นนางพญาวันหนึ่งก็แล้วกันค่ะวันนี้เขาเป็นตัวลูกก็ได้
แม่ก็คือแม่
โอ้โห ตอกย้ำกันลงไปอีก